ก็สวัสดีชาวเด็กเด็กเชี่ยเด็กเปรตเด็กนรกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแดนนี่ซีเฮดวันนี้เราก็จะกลับมาเล่น FIFA Mobile นะครับ หลังจากที่ห่างหายจากเกมนี้ไปค่อนข้างนาน วันนี้ผมได้ตัวแจกฟรีมาใหม่เว้ยเนี่ยไอเฮียเนี่ยไอ โรนาโดดีแอสซิดโมลาเดอร์นะครับ ก็แล้วก็ได้นี่มาด้วยนะครับ อองโทนี่ กรีดมันนะครับ ก็เราไม่ได้เล่น FIFA Mobile มาก็ เป็นเดือนแล้วครับ ก็คิดถึงครับ ก็ไม่ได้เล่นมานานเลยก็กลับมาเล่นครั้งนี้ก็เกมก็จะปิดแล้วไม่ได้ปิดหรอก เอาง่ายๆคือเกมเจ๊งอ่ะ เกมเจ๊งแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อเกมอะไรประมาณนั้นแหละ ไม่ได้เจ๊งนะผมพูดเล่น เกมมันหมดลิขสิทธิ์กับฟีฟ่า เดี๋ยวเราไปเจอกันชื่อเกมใหม่เลย แบบเกมใหม่เริ่มต้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้คอนเทนต์ใหม่พอดีด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรีตอนไหน น่าจะเดือนกันยานะ ได้ยินเขาพูดว่าเดือนกันยานะครับก็น่าจะใช่ มาครับ โรนัลโญ่เราจะแผงฤทธิ์แค่ไหนครับ มาที่ไอตู ไอตู ไอตูมาที่เจอราร์ดมาครับโรนัลโญ่ โรนัลโญ่ ความเร็ว ความพลิ้ว ความก๊อต ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอตู่มายืนอะไรกลางไว้สัตว์มึงเล่นปีก โอ้ มั่วเกินไอ้เวร ไอ้เหี้ย สวย ไปครับโรนัลโญ่ โรนัลโญ่จรวดทางเรียบ จรวดทางเรียบ โอ้ ฟานไดมึงเร็วจังวะ ไอ้เวรนี่แม่งโคตรเร็ว นี่ไงน้องทำไร มาครับไอตู เอาไม่ใช่ไอตู ยูเซบิโอ นี่ไง สวย ไอตูเล่นเป็นหน้าเป้าเองนะครับ ไอตู ไอตู เฮ้ยมึงช้าจังวะ คิดมัน สวย ไปครับไอตู ไอตูเฮ้ยเฮียเลนเชงไม่ได้ โอ้ยังไม่ได้อีก สวยเว้ย โรนิโยไอ้เฮียโคตรผิวโคตรเร็วโคตรก๊อตยิง สวยครับสวย สวยเลยสวยเลย โอเคครับเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเล่นอยู่ดีแม่งอัดวิดีโอแล้วแม่งก็ตัดไปเองไอ้สัตว์กูจะรั่วเลยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ก็เรามาเล่นกันใหม่ครับโรนัลโญ่หลังจากที่ ยิงไป1เมตรแล้วนะครับแต่แม่ง อยู่ดีก็ไม่อัดให้กูเฉย คุยกูงงเลย ไปลุยกันต่อนะครับแมตช์ที่แล้วแม่งโรนัลโญ่กำลังมาเลย เฮ้ยเขาก็มีว่ะเฮ้ยเฮีย มาว่ะ ไม่เป็นไรครับเรามีปีกซ้ายโรนัลโญ่ปีกขวาไอตู่หน้าเป้ายูเซบิโอครับ ยังไงเราก็ไหวชิลครับ โรนัลโด โอ้กินมันตัดบอลไม่ได้ตัด สวยไอตู่มาที่กินยูเซบิโอกินมันโอ้ ทำไรน้องทำไร ไปครับ โรนัลโญ่โรนัลโญ่โคตรผิวโคตรก๊อตนี่ครับมาครับ ไอตู โอ้โหไอซัด ทำเฮียอะไรมึงเนี่ย สวยครับโรนัลโญ่ตัดเกมดีจัด ลงมาช่วยด้วยครับ ไอตู ออกมาที่ กรีซมัน ความรู้สึกโคตรช้า เฮีย ใจเย็นครับใจเย็น กรีซมัน มาครับโรนัลโญ่ โรนัลโญ่ต้องเกิดโรนัลโญ่ต้องเกิดโรนานินโญ่ต้องเกิดโอ้ย โคตรเอาโคตรเอา ไปตรงนี้เลยแล้วกันเอาลูกขึ้นนำก่อนจากอิลิช ไดเออร์ มาว่ะ โรนัลดินโญ่ก็ได้อยู่ก็มีส่วนร่วมส่วนอะไรอยู่ก็ไม่ได้ไก่ๆครับ กรีนมันก็ตัวแจกฟรีนะ ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยปกติ CM ผมจะเป็นลูนี่ ครับจังหวะนี้โรนัลโญ่โอ้โหไม่ผ่านคาฟู ครับโรนัลโญ่ ข้ามฟ้าไปที่ไอตูไอตูทำยังไงไอเหี้ยขึ้นไม่สู้เขาเฮ้ยมึงจะเหนือชั้นเกินไอเวนี่ เอ้าฟาวกู ไอ้เหี้ย โคเซ่ โคเซ่ โคเซ่เปิดโหม่งโมบายอีกแล้ว โอ้โห โดน โอ้ ควย ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่เซฟไม่อะไรหน่อยเหรอ ไม่คิดจะเซฟไม่คิดจะอะไรเลยอ่ะไอ้เหี้ย มาครับ ไอ้ตู ไอ้ตู ความเร็วมี ไอ้ตูเผาสอง นี่ไง ไอ้ตูโคตรเอาโคตรก๊อต ไอ้ตูเปิดมา โอ้โห เหี้ย สวยอยู่ โอ้ย มันจะเปลี่ยนโรนัลดินโญ่ออกเองไหมเนี่ย ไปครับ ไอ้ตู ไอ้ตู โอ้โห ไม่ผ่านว่ะ สวย ยังได้ ไอ้ตูต่อ ไอ้ตูจิ้มมาตรงนี้ที่ยูโรนาลดินโญ่ โอ้โห กูนึกว่ายูเซบิโออยู่ตรงนั้นแล้ว ไอ้เหี้ย ยังได้บุกต่อครับ บุกต่อเนื่อง ออกมาที่ไอ้ตูเหมือนเดิม แล้วก็เปิดโหม่งโมบายเข้าไปที่ยูเซบิ โอ้โห ทำไมอลิซอนเขาเซฟวะ อลิซอนกูนี่ไม่เซฟไม่หาอะไรเลย โอ้โห โดนแล้วนี่ โดนแล้ว โดนแล้ว เปิดโหม่งโมบาย อีริกไดเออร์ สวย ไปหน่อยครับ โรนัลดินโญ่ ไปหน่อย ขออนุญาตไป ขออนุญาตไป วิ่ง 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 ไปพี่ตูน โอ้โห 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 โดน เฮ้ย ไม่โดนว่ะ โดน สวย มาดิ อลิซอนก็เซฟอยู่ เซฟช่วยอยู่ครับ อีริกไดเออร์ โดน ไอ้ตูเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ โอ้โห เย็ดแม่ โอ้ แม่งโดนจนได้ไอ้เหี้ย โอ้ มึงเร็วเนาะ มึงเร็วเนาะ มึงทำทรงเนาะ ไอ้เวร ยูเซบิโอ ยูเซบิโอ ไปที่ไอ้ตู มันอ่านว่าไอตู่ไหมวะ หรืออ่านว่าอิโตะไม่รู้อ่ะ มันอ่านว่าไอตู่ครับ สำเนียงอย่างนี้แหละ อ่านถูกละ ตัวละครในเกมนะครับ โรนัลโยโอ้โห ไม่ผิวเลย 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 ยูเซบิโอ ก่อนหมด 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 โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ยกโป้ให้กูด้วยไอ้สัตว์ ควย